คุณหมอนิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัย
อืม
นะจุฬาภรณ์นะครับ ก็เตือนนะว่าสัปดาห์หน้านี้จะถึงช่วงพีคสุด
พลิกสุดเลย
ของการระบาดของผู้ติดเชื้อนี่นะ
โอ้โห ตกใจเลย
คือตอนนี้มัน 4,700 ใช่ไหมวันนี้น่ะเกือบ 5,000 แล้วเนี่ยถ้าพีคสุดตัวเลขมันเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ
อืม มันก็ต้องพุ่งไป5,000แหละพลิกสุดอะอย่างน้อยอะ <laughs>
เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นอยู่บ้าน 100% คุณหมอบอกกันนะ
อืม
ถ้ากราฟพุ่งขึ้นก็เตรียมตัวรับการปิดเมืองนี่ล็อกดาวน์กรุงเทพอย่างแท้จริง
ล็อกดาวน์นะใช้คำว่าล็อกดาวน์ได้เลยถ้าพูดอย่างนี้อืม
ปิดเมืองนะก็คือตอนนี้เราล็อกดาวน์เฉพาะกลุ่มใช่ไหมกลุ่มร้านอาหารไม่ให้นั่งในร้านกลุ่ม
ใช่ อืม
แคมป์คนงานก็ล็อกนะ
อืม
วัคซีนล็อตใหญ่กำลังจะเข้ามาแต่มีปัญหาเรื่อง distribution
อืม
นะกำลังเสนอให้เอกชนช่วยฉีดให้
อืม
นอกเหนือจากโรงพยาบาลนะก็คือการกระจายวัคซีนนะมันมีปัญหาอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็คุณหมอนิธิบอกว่าคนไทยกว่าจะได้ใช้ชีวิตปกตินี่ต้องใช้เวลามา1 ปีครึ่ง
อืม
จากนี้ไปก็คือถ้า1 ปีครึ่งจากนี้นะ
ก็
ก็สิ้นปีอ่ะ
ก็ปีหน้าอีกปีนึง
แล้วปีหน้าปีหนึ่ง
ปีหน้าอีกปีแล้วนี่อีกครึ่งปีอ่ะอืม
ถ้าเป็นไปตามที่คุณหมอพูดนั่นแสดงว่า ในปี ใน120 วันเนี่ยที่จะเริ่มวันที่1 กรกฎาคมนี้ที่นายกบอกว่าจะปิดเมืองเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย
อืม อืม
ยังยืนยันคำเดิมไหมพลเอกประยุทธ์ยังยืนยันคำเดิมไหมว่าจะเปิดเมือง
ฮะ
ทั่วประเทศเนี่ย
อืม
ใน120 วันเหมือนเดิมก็คือ1 พฤศจิกายน 2564
อืม
เหลังๆบอกท่าทีไม่ค่อยจะ
คือไม่รู้ว่าข้อมูลนี้ได้ถึงไปที่นายกหรือยัง ถ้าถึงไปแล้วนายกคงตกใจอ่ะ
คือนายกก็มีทีมที่ปรึกษามากมายเวลา
อ่า อ่า
ตัดสินใจอะไรเนี่ยก็คุยกับทีมที่ปรึกษา
อืม
แต่ว่าบรรดาคณะรัฐมนตรีต่างๆไม่ได้คุยไง
อืม
คุยทีมที่ปรึกษาว่าทีมที่ปรึกษานี่เป็นใครบ้างแล้วไปให้ข้อมูลถูกๆกับถูกๆผิดๆกับนายกแค่ไหนอย่างไรเราไม่รู้
เกิดที่ อ่า
แต่ว่ามาประกาศ120 วันอย่างนั้นเนี่ยโดยในข้อเท็จจริงอ่ะ ผมไล่ให้ดูไทม์ไลน์ของการฉีดวัคซีนก็แล้วกันนะ
อืม
เดือนละ10 ล้าน
ฮะ
สมมติว่า มิถุนายน10 ล้าน
อืม
ก็10 ล้านโดส ไปสิ้นเดือนตุลาคมใช่ไหม
อืมตุลา
อาจจะมิถุนากรกฎาสิงหา
กันยา
กันยาตุลาสิ้นเดือนตุลาคมก็50
ตุลา
ล้านโดส
อันนี้หมายถึงว่าต้องฉีดตามเป้าด้วยนะวันละ500,000
ก็คืออันเนี้ยวันละ
วันละ 500,000
เดือนอาทิตย์ว่าเดือนละ10 ล้าน
อืม
ที่เรามีตอนนี้ศักยภาพเราตอนนี้หามาได้เนี่ย10 ล้าน
อืม
ก็50 ล้าน50 ล้านเนี่ยมันแค่ครึ่งเดียวนะ
ฮะ
ใช่ไหม
ครึ่งหนึ่งครึ่งเดียว
ครึ่งเดียวเปิดประเทศได้ไหม
<laughs> ครึ่งหนึ่ง
เพราะต้องฉีด2 เข็มอ่ะ
อืมมันต้องฉีดมากกว่านี้อ่ะ
สมมติ50 ล้านเอาตามแผนนั้น 70% อ่ะตามที่เขาวิเคราะห์วิจารณ์มาเนี่ยวิจัยกันมาเนี่ยบอก
อืม อ่า
50% หรือ 70% ของพลเมือง ที่มีอยู่ในกลุ่มนั้นๆเนี่ยก็คือของเมืองไทยเนี่ยมี67 ล้านใช่ไหมก็ประมาณ 50 ล้านคน
อืม อืม
ไม่ใช่ 50% นะ 50 ล้านคน
อ่า
เพราะฉะนั้น50 ล้านคน ก็ต้อง 100 ล้านโดส
มันต้อง 100 ล้านโดสนะ มันต้อง100 ล้านโดส
ซึ่ง100 ล้านโดสถึงสิ้นปีก็ยังไม่ได้เลย
จะได้เลย
สัก10 ล้านอยู่ตอนนี้
อืม
มันต้องไปกลางปีอ่ะ
อืม
ยกเว้นว่า สิงหา
อืม
กันยาตุลาหามาได้เพิ่มอีกเป็น10 ล้านเป็น20 ล้านโดสนี่ถึงจะพอ
อืม
ก็ยังไม่พออีกนะ
อ่า
แต่ว่าถ้าฉีดวัคซีนได้50 ล้านคนก็50 ล้านโดสก็คือ25 ล้านคนอ่ะ
อืม
ถามว่าพอไม่ใช่เปิดประเทศไหม
คือนอกจากจำนวนวัคซีนแล้วเนี่ยมันต้องมาดูเรื่องของศักยภาพในการฉีดในแต่ละวันด้วยไง
ศักยภาพเรามีแต่ว่าตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องการกระจายวัคซีนไงเพราะหลายที่หลายแห่งเนี่ย
อ่า อืม
คือพูดถึงว่า จะไปโทษฝ่ายกระจายวัคซีนก็ไม่ได้เหมือนกันนะเพราะวัคซีนน่ะอย่างเอสตราเซเนกาเนี่ยก็บอกว่าเดือน
อืม
มิถุนาเนี่ยเขาจะส่งมอบให้6 ล้านใช่ไหม
อืมอืม
แต่พอ6 ล้านเนี่ย เขามาส่งมอบให้เนี่ยอย่างสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยก็มาส่งมอบให้อีกล้านหนึ่งอ่ะ
อืมล้านหนึ่ง
ซึ่งมันก็ภายในเดือนมิถุนายนนะแต่ว่าการฉีดมันไม่ใช่อยู่ในเดือนมิถุนายนแล้วไงพอ
<laughs> มิถุนา มันสิ้นมิถุนายนแล้วแต่มันส่งมอบอยู่ภายในเงื่อนเวลาที่เขากำหนดไว้ไงมิถุนายนอืม
มาส่งมอบ ก็นั่นแหละปัญหาว่า <laughs> มิถุนายนมันก็ต้องไปฉีดต้นเดือนกรกฎาคม